สวัสดีพี่น้องทุกคนทุกท่านที่เข้ามารับชมแนวทางจ้ามาพบกับแนวทางหุ้นนิเคอิจ้านิเคอิรอบเช้ารอบบ่ายแนวทางของวันที่12 เดือน 3 2568 วันพุธจ้ามื้อนี้ก็มาพบกับแนวทางของแอดจอยคือเก่าแล้วก็ตามเคยจะสวัสดีทาง FC ใหม่ FC เก่าด้วยจ้า <coughs> ก่อนสิไปรับชมแนวทางหุ้นนิเคอิรอบเช้ารอบบ่ายวันที่ 12จ้ะเดี๋ยวมาเบิ่งผลย้อนหลังกันก่อนจะพ้นแนวทางของวันที่ 11จะสำหรับนิเคอิรอบเช้ารอบบ่ายของเฮาเนาะนิเคอิรอบเช้าจะเลขเด่นเด่นไปที่ 1 และ 0สำหรับผลจ้ารอบเช้าคือ 25770สำหรับ 70 แนวทางของเฮาถือว่าจับคู่เขาตัวเน้นเต็มๆเนาะ07จะตัวกลับแต่ว่ามาเน้นๆเด่น0หลุด0มาจ้าล่างรอบเช้าจ้าโอ้โหสำหรับรอบบ่ายมารอบเช้าเต็มๆเลยเนาะ75 75เน้นๆจ้าบน70ตรงๆจ้าอยู่บ่ายมาเช้าโอ้โหเด้งบนล่างเลยสำหรับคู่รอบเช้าของคู่รอบบ่ายของเฮาเนาะสำหรับรอบเช้าของเฮาก็ถือว่าเขาเน้นๆจะ07มาคู่เด่นเลยตัวนี้สำหรับรอบบ่ายจะเลขเด่น7และ6พ้นจ้า311 16โอ้โหตายตายเนาะสำหรับ16แนวทางของเฮารอบบ่ายมาคู่เด่นเนาะดีที่จับคู่เด่นให้เนาะจ้า61จับคู่เขาตัวกลับจ้าแต่ว่า61นี่เน้นพี่ตัวเนาะสำหรับเด่น6ของเฮาเนาะจะรอบบ่ายเน้น60กับ62มา61จ้าเด่น6วิรุธ6มาจ้าโอ้โหสำหรับเด่น1วิรุธ1อยู่รอบเช้าเนาะแนวทางมื้อนี้แต่ละรอบนี่มาได้แบบเด้งๆกันเลยทีเดียวเนาะสลับเนาะจ้าเด่น1วิรุธ1จะทางจอทางรูดเลย16ถือว่าตรงๆสำหรับรอบบ่ายของเราได้ตัวกลับเนาะบนมัน11เด่น1รูด1สำหรับแนวทางหางเซ็งของเฮาแนวทางนิเคอิของเฮาก็คือตามนี้เลยใจยินดีกับคนติดตามยินดีกับพี่น้อง FC ติดตามหลักการเนาะสำหรับแนวทางนิเคอิของเฮาถือว่าปังๆกันเลยทีเดียวเต็มๆสาวบายจ้าสำหรับแนวทางค่อนข้างมาทางยากอยู่เด้อนี่นิเคอิรอบเช้าจ้า7บน7ล่าง5770สำหรับรอบบ่ายก็คือ1บน1ล่าง11 16เนาะโอ้แนวทางเริ่มมาทางยากแล้วตัวนี้สำหรับวันที่12มื้อนี้ก็ตามรุ่นกันต่อจากแนวทางสีมาตามสูตรให้หรือบ่อันนี้ก็รอลุ้นเนาะจะจังได้การรับชมไว้เป็นแนวทางละกันเนาะเผื่อมีตัวหมักตัวชอบคอยตามเนาะจะแนวทางเป็นเพียงแค่สูตรการคำนวณจะมีเข้าและก็มีหลุดเนาะจะตามมักถ้าชอบตามได้จะบ่มักบ่ชอบมันก็คือปล่อยผ่านได้เนาะจ้ะ เข้ามาแล้วฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์เพื่อเป็นกำลังใจให้กับแอดจอยด้วยละกันนอกจากคนละไลค์คนละแชร์คนละหนึ่งติดตามจากพี่น้อง FC ท่านใดที่เข้ามารับชมใหม่ๆ กดติดตามแล้วก็กดกระดิ่งไว้รอเพื่อจะได้บ่พลาดแนวทางต่อๆไปจะแนวทางดีๆมีให้กันได้ทุกวันจ้า สำหรับ นิเคอิรอบเช้าวันนี้เลขเด่นอยู่ที่0และ9เมื่อนี้0โซนจะรอบเช้ากับรอบบ่าย สายวิ่งสายลูดของเฮามักตัวใดชอบตัวใดนำไปวิ่งไปลูดได้จ้า จับคู่เด่น0วิ่งลูด0เลขกระจายคักเด้อมื้อนี้05 06 01วันออกไป07แล้วเนาะสำหรับเด่น9จ้า91 96 93 95 97รอบบ่ายจะเด่นไปที่1และ0รอบเช้ารอบบ่ายมื้อนี้คือ0ซนเนาะอย่าลืมคู่เด่นไว้ด้วยละกันเนาะจะถามมาคู่เด่นกับตามได้เนาะสำหรับคู่เด่นรอบเช้าก็คือ09เนาะจะ0990รอบบ่ายคู่เด่นรอบบ่ายก็คือ1001คู่เด่นเช้าบ่ายเนาะจ้า10 19 0 00ก็คือติดเบิ่นพอดีเนาะได้ชนพอดี09จ้าสำหรับรอบ เช้าคือกันเนาะ01 00 91 90จ้า เปรียบเทียบพิจารณากันเบิ่งได้เนาะ10 12สำหรับเมื่อวานออกไป16แล้วเนาะ มาตัวเดิมสายหลุดคือหลอดเด้อเนี่ย07สำหรับ07ตัวเดิมเลยเนาะ07ตัวเดิมแอดจอยจับให้แค่รอบบ่ายรอบเช้าบ่ได้จับให้เนาะ เดี๋ยวมาเบิ่งตัวเด่นตัวเน้นกันก่อนจ้ะสำหรับไฮไลท์ตัวเด่นนี่คือลืมปากกาจ้ะมื้อนี้ นอนตื่นสาย นอนตื่นสายไปหน่อยก็เลย ลืมหยิบจับเอาถุงปากกามา สำหรับตัวเด่นตัวเน้นจ้ะรอบบ่ายขอเน้นไปที่05นอนเดึกแล้วก็ตื่นสายเนาะเกือบมาบ่ทันเวลางานเนี่ย02 10อันนี้คือสิเห็นอยู่เนาะ17สำหรับเด่น9วิ่งรูด9จะเน้นไปที่9 7 96 03 06ละกันจ้ะ พอสิเห็นอยู่เนาะ โอเคจ้ะสำหรับแนวทางนิเคอิรอบเช้ารอบบ่ายของเฮาแนวทางมื้อนี้ก็คือตามนี้เลยจ้ะมักตัวได้ชอบตัวได้ฝากนำไปพิจารณาเปรียบเทียบกันอีกทีหนึ่งละค่ะเนาะขึ้นอยู่กับความมักความชอบมันจะบ่มีตัวมักตัวชอบมันก็คือสามารถปล่อยผ่านได้เนาะจ้ะมื้อนี้ค่อยมาปังๆอีกละค่ะเนาะจ้ะขอให้พี่น้องทุกคนทุกท่านที่เข้ามารับชมแนวทางโชคดีเฮงๆปังๆรวยๆกันทุกคนทุกท่านจ้าสวัสดีจ้า